เผื่อจะบำรุงสมองด้วย ต้องบอกว่า
มันจะมีกลิ่นอัลมอนด์อยู่
ปิ๊งเลย ใช่ครับมีกลิ่นอัลมอนด์ด้วยแล้วก็เป็นนมถั่วเหลืองด้วยใช่ไหมครับรสชาติกลมกล่อมมากทีเดียว
ใช่
นอกจากนมที่มีทั้งรสอัลมอนด์และรสถั่วดำ
ถั่วดำแล้วก็
เรามีอะไรอีกบ้างครับ
มีเป็นเค้กหน้านิ่ม
อ่า
ค่ะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นบราวนี่เป็นผงเค้กอะค่ะผงแป้งไปทำเป็นเค้กค่ะก็คือถ้าออกมามันก็จะเป็นในรูปแบบนี้อะค่ะ
ตรงนี้เขามีให้ชิมใช่ไหมครับ
นิ่มมาก มีหลายรสค่ะใช่มีช็อกโกแลต
อ๋อมีหลายรสด้วย
dark chocolate white chocolate อะค่ะ ค่ะแล้วก็ yellow ก็คือตัวนี้
อืมมีหลายรสทีเดียว
yellow ตัวนี้จะขายดีที่สุด
ตัวนี้
ทำง่ายๆค่ะใช้ส่วนผสมแค่3อย่างน้ำน้ำมันแล้วก็ไข่
น้ำมันไข่เราสามารถทำเค้กหน้านิ่มได้เลย
ใช่
โอ้ Amazing มากๆครับ โอเค
ตัวนี้ก็จะเป็นผงคุกกี้ค่ะ
แล้ว ผงคุกกี้
มีหลายรสด้วยกันทำคล้ายๆกันค่ะ
ทำคล้ายๆกัน